ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้มีคลิปที่เด็ดจากคอกของหอยวิมาใหม่เด้อครับพี่น้องครับคลิปนี้ต้องบอกว่ามีชุดที่เด็ดชุดใหญ่เลยล่ะครับพี่น้องเป็นงัวคอกเดียวกันแล้วกันอันนี้อันนี้ชุดนี้นะครับพี่น้องเป็นอ่าแม่ลูกเลยนะครับทั้งสามตัวนี่ตัวตัวนี้คือลูกลูกแม่เมื่อกี้นะครับพี่น้องครับแล้วก็ท้องทั้ง
ตัวที่หนึ่ง
ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับพี่น้องตัวนี้ก็ท้องนะครับเนาะตัวนี้ก็ท้องลูกตัวแรกก็ท้องแล้วก็ตัวนั้นเป็นลูกอ่าอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับลูก ลูกตัวสุดท้ายนี่ลูกหลาบรรทอของแม่นี่นะครับกับพร้อมกับงัวท้องใส่ใหญ่งัวแม่ลูกกับมีมาให้พิกัดของคอกห้อยวิเด้อครับพี่น้องครับก็อยู่ที่บ้านหนองอีกุ้มตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้ชุดใหญ่เอาเป็นแบบซื้อสามได้หาเลยเด้อครับเดี๋ยว Boonchoo สิพามาเบิ่งกันนะครับเนาะก็ก่อนอื่นก็จะพาไปทักทายกับทางห้อยวิกันครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผมมื้อนี้ฝนบ่ตกกะสิซ่าได้แน่มื้อนี้มันเขียวโพด
ครับ เมื่อนั้นฟ้าวโพด
<laughs> เอามื้อนี้เอาแบบใจเย็นได้อยู่
ฝากเบอร์โทรครับ
เบอร์โทรที่ติดต่อได้กับศูนย์ หก สี่ หก ห้า เก้า สอง สี่ แปด หกครับ ไอ้เบอร์นี้เอไลน์นำนะครับผม
ครับ
เฟซบุ๊กกับวินัยมาแล้วครบครับผมการรับประกันกันหนึ่งเดือนสากลทั่วไปได้ครับผม
ครับผม ครับ
นมติงทั้งคอกทั้งฟังบ่ถือว่าเป็น เป็นตำหนิได้ครับผม
ตำนี้ ครับเอาส่งฟรีทั่วอีสาน
เอาเลยครับส่งทั่วที่สบายอีสานครับ
ต่อได้เอาเบอร์แรกจะเอาตัวไหนครับ
เบอร์แรกก็ใส่นี่ละซื้อสามได้หาก้อนแยกแยก
เอาชุด อันนี้ ต้องบอกพี่น้องว่าชุดบักใหญ่เลยนะครับ
เอาสามได้หาให้ก้อนได้สิแยกที่ละโตให้มึง
สามได้หาใหญ่ เป็นแม่ลูกกันทั้งหมดเลยนะครับ นี่จังเมืองกันเออเอาจอดทางก็ได้ครับเอาเอาเบิ้งคู่นี่เออเบิ้งสามได้หา
เอาสามได้หาก้อน เอาสามได้หาก้อน
เอาแม่แม่อยู่หลังแดงๆลึกๆนี่เป็นลูกของแม่นี่เนาะ
แม่นครับผม
เป็นลูกตัวที่ไหนครับ
เป็นลูกตัวที่แรกของแม่นี่
ตัวที่แรกของแม่นี่
ครับผม
บัดนี้ตัวแดงๆใหญ่ๆหนาๆนี่เพิ่นท้องจักเดือนครับพอไดครับ
ตัวตัวนี้ตัวนี้ทองครับ ตัวนี้ทองกับไอ้ลาย
ไอ้ลาย วายแซดเออ
ครับผม ตัวนี้ทองกับไอ้ลาย
จัก
เข้าแปดเดือนครับผม
เจ็ดแปดเดือนแล้ว
เข้าแปดเดือนครับผม
สูงเท่าไรครับแม่แดงๆนี่
สูงประมาณร้อยสิบเจ็ดบวกครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดบวกเอาบัดนี้ตัวแม่เพิ่นล่ะครับท้องจักเดือน
ตัวตัวแม่เพิ่นนี่ท้องแปดเดือนแล้ว
ท้องสีซ้ำกันแล้ว
ตัวตัวแม่เพิ่นนี่คลอดเดือนพฤศจิกา
อ่า
ตัวลูกสาวเพิ่นคลอดเดือนธันวา
ตัวแม่นี่ท้องกับพ่อใดตัวแม่เพิ่น
ตัวแม่ท้องกับทศพล
อ่าสูงเท่าไรครับ
แปด แม่สูงร้อยห้าสิบครับ
อ่าลูกอยู่ในท้องของแม่นี่เป็นลูกที่ไหนครับ
เป็นเป็นลูกที่สามครับ
ลูกที่สามลูกตัวแรกคือตัวนี้แม่นบ่ครับ
ครับผม
อ่า อ่านี่นะครับเดี๋ยวราคายังฟังได้พี่น้องเอารายละเอียดงัวก่อนบัดนี้โตโตสาวนี่เป็น
ลูกที่สอง
ลูกลูกที่สองของแม่นี่
แมนครับ
อ่าอันนี้คือลูกตัวที่สองนะครับตัวแรกอยู่ฝั่งฝั่งพุ่นเอาบัดนี้ลูกตัวนี้ได้จักเดือนแล้วครับ
ครับผม ลูกตัวนี้เขาปีเดียวได้ครับได้ปีเดียวละ
ปีเดือนปีแล้ว
ครับผมเป็นลูกฮิวโก้ครับผม
ลูกลูกฮิวโก้
ได้ปีแล้วครับ
เฉพาะตัวลูกนี่ก็สิสูงร้อยสี่สิบหรอเด้พี่น้อง
ครับผม
ชุดนี้ใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องครับ อ่า นี่แม่แม่ใหญ่นี่สูงเท่าไหร่
แม่ใหญ่สูงร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบทั้งอ่างทั้งไงเด้อครับพี่น้องนี่เอาสิมาเบิ้งชุดใหญ่เด้อครับผู้ใดเห็นสีว่าชัดเลื่อนขึ้นไปเมื่อกี้พอมันมืดขึ้นมาอีกแล้ว ชุดนี้ซื้อสามได้ห้านี่เท่าไหร่ครับ
เปิดแสนกับเก้าพันบาทครับผม
แสนกับอีกเก้าพันเด้อครับพี่น้อง
ครับผมแสนกับเก้าพันกับสามตัวนี่ซื้อสามได้ห้าครับ
ครับเอาตัวนี้หูสั่นบรามันมาหลายเลยเด้อครับพี่น้องลึกใหญ่พร้อมบัดนี้ถ้าอยากจะแยกมีให้ราคาแยกให้บ่ครับ
แยกแยกให้หมดเลยครับแยกให้ได้เลย
แยกได้นะครับเนาะ
แยกได้เลยครับ
เอาเอาตัวนี้ก่อนถ้าพอแยก
เอาเอาแยกแม่นี่ก่อนนี่เอาแยกแม่ทั้งหลังก่อน
ครับ
แม่ทั้งหลังนี่แยกกันสี่หมื่นห้าพันบาทครับผม
ตัวใหญ่ๆนี่นะครับตัวนี้
นี่แหละครับใหญ่ๆนี่ละสี่หมื่นห้าพันบาทครับผม
ตัวแดงๆถ้าราคาแยกนี่
ตัวนี้คลอดเดือนธันวาครับผม
ตัวนี้คลอดเดือนธันวา
ครับผมกับไอ้ไล
ครับไอ้ไล่ด้วยครับ
ครับผม
เออเดี๋ยวสิยางออมให้เบิ้งนะครับตัวนี้แยกนี่สี่สี่หมื่นห้า ใหญ่แท้หนาแท้อันนี้แดงเข้มจนแสบตาเลยเด้อครับพี่น้องเอาเบิ้งไทยเต็มๆสีนี่บ่ปานบ่ดังอ่ะเบิ้งไทยให้เบิ้งทั้งสามตัวไปเลยนะครับเนาะใหญ่หนาลึกบัดนี้คู่แม่ลูกคู่นี้ถ้าเป็นซื้อสองได้สามล่ะ
เดี๋ยว คู่คู่แม่ลูกนั่นเอามึงไหมให้มึงแม่ไหมเกินบัดนี่
เออถ้าเบิ้ง
<laughs> เอามึงแม่อีกเท่านึงเกินอ๋อลูกบนบังแม่
นี่ เออ ครับ อ่ะชุดนี้แหละครับสองได้สามนี่เท่าใด
สองได้สามนี่เปิดไว้หกหมื่นห้าพันบาทครับผม
ถ้าเอาเฉพาะคู่นี้นี่หกหมื่นห้าเด้อครับพี่น้องมันเป็นแม่กับลูกกันเหมือนนั่นแหละครับแต่ว่าสำหรับผู้อยากจะแยกนะครับเนาะ
นี่นี่เฉพาะเอาซื้อสองได้สามบาทนี่
เออเอาซื้อสองได้สามนี่เฉพาะ
ซื้อสองได้สามหกหมื่นห้าครับ
เออนี่หูหูหนึ่งนะครับพี่น้อง
แม่แม่คลอดเดือน
พฤศ
พฤศจิกาครับผม
จิกานะครับ
ครับผม
เอาเดี๋ยวให้เบิ้งเล็บนะครับพี่น้องนี่เล็บบ่มีปัญหาบ่มีตำหนิหยังนะครับ หูหูเฉียงเชียงหนึ่ง
บัดนี้บัดนี้แยกตัวลูกน้อยก็แยกให้ครับ
ถ้าพอลูกน้อยนี่เท่าไหร่ครับ
เฉพาะลูกน้อยก็แยกให้ครับผมเฉพาะลูกน้อยเอาเอาหมื่นเก้าพันบาท
ครับผม เฉพาะลูกตัวนี้สูงสี่ร้อยสี่สิบเหรอเด้อพี่น้อง
แม่นครับ เอาหมื่นเก้าพันบาทเอา
อ่ะตัวตัวลูกข้างขวานี่เฉพาะลูกนี่แยก
มักแนวได้ได้เวิร์ด
เฉพาะลูกนี่ก็คือหมื่นเก้า
แม่นครับผม
นะครับนี่ นี่นะครับผู้ใดมักหนาตัวนั้นสี่หมื่นห้าอย่าฝ่าว่าแพงครับก่อนที่จะมาเห็นตัวจริงมันหนามันลึกมาเบิ่งเอาอีกทีหนึ่งนะครับ
มาเมืองได้เลยครับผม
เออนี่นะครับ
บ่ผิดหวังแน่นอนมาเมืองในคอกได้ฟาร์ม
เสียดายเสียดายมันมืดพี่น้องอยากให้เห็นอยู่ดอกคุณ นี่นะครับตัวจริงนี่แดงเข้มทั้งแม่ทั้งลูก นะครับแล้วก็ถือว่าใส่ใหญ่ใส่อ่างตำนี้บ่มีอย่างเนาะ นี่เด้อครับพี่น้องครับให้เบิ้งไทยนะครับ เออนี่เดี๋ยวให้เบิ้งทางนี้เอาตัวสาวเอาออกไปพุ่นครับเอาชุดนี้เบิ้งโดนๆจังหน่อยเด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวให้เบิ้งไทยยางไว้พร้อม
อ่า มักสามได้ห้าก็เอามักสองได้สามก็เอา
หูหูเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งให้
เอาจังไดเอาเลยเอา
เล็บตัวนี้นะครับนี่แหละ
ลึงลึงเพิ่งครบหมด
เหียน เออเบิ้ง
น้ำลงน้ำลัง
เบิ้งไกลๆเลยนี่เบิ้งลึง หนังย่อยๆเด้อครับพี่น้องเอาผู้ใดมักแม่ลูกใหญ่ๆนะครับยันว่าชายย้อนขึ้นในเบื้องต้นคลิปเอาชุดแรกกับที่โดนจักน้อยนะครับเอาให้เบิ้งชัดๆชุดเบอร์ที่สองครับ
เอาตัวนี้เลยครับดิ
ที่สอง
เอาแม่ท้องคือกันนี่ละ
โตบักใหญ่เลยนะครับตัวนี้แม่ท้อง
เอาบักใหญ่คือกันนี่ละมา
อ่ะมีแตังว่าท้องใส่ใหญ่
กระดึกแล้ว
นะครับ ตัวนี้แดงเข้มใหญ่ๆเลยล่ะครับ ตัวนี้ท้องจักเดือนแล้วก็
ตัวนี้ก็ท้องเจ็ดเดือนกว่าครับผม
เจ็ดเดือนก็พอไหนครับ
เค เอฟ สามหนึ่งครับตัวนี้ครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง เป็นลูกที่ไหนครับ
เป็นลูกที่สองในท้องครับ
ลูกที่สองแม่นี่ก็สูงร้อยห้าสิบกว่านะครับ
ร้อยห้าสิบบวกเลยครับตัวนี้
ส่วนสูงนะครับ เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดสี่หมื่นห้าพันบาทครับผม
สี่หมื่นห้าคือกันนะครับ หรือไผจะมักใส่ใหญ่ยกตัวแดงๆตัวแรกไปก็ได้สี่หมื่นห้าราคาสำคัญ นะครับสี่หมื่นห้าส่งฟรีทั่วอีสาน
หันเมืองไทยด้วยลูก
ตัวนี้เออเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้แหละครับเดี๋ยวยางเบื้องให้นะครับนี่ตัวนี้โบดจัดเต็มใหญ่หนาลึกเด้อครับพี่น้อง อ่ะนี่เบื้องแผ่นหลังนะครับเห็นบ่ หางเงาๆเลยครับอ่ะเบื้องมุมนี่ นี่ ว่าเสียดายแดดบดก้อนพี่น้องนี่สันแดงจึงครึ่งเลยแหละครับ อ่ะ นี่เด้อ เอาเบื้องอ่าด้านหน้าตรงนะครับ ลึงสวยๆใหญ่ๆขึ้นกัน
แม่เป็นลูกหาสองศูนย์ครับผม
ตัวนี้เป็นลูกหาสองศูนย์นะครับ
ครับผมมีใบมีหลอดครบครับ
ตัวยืนอยู่นี่มีใบเอกสารทั้งตัวแม่มันผุละให้ นะครับ นี่ เออเบิ้งงามๆนะครับเนาะ
ครับผม
ตามเอางัวปะตา
<laughs>
เอางัวเอางัว นี่นะครับพี่น้องงัวใหญ่ๆผู้ใดมักสูงร้อยห้าสิบกว่าใส่ใหญ่ๆสี่หมื่นห้าต่อเอานะครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวยางอ้อมให้เบิ้งนะครับ งามๆเลยแหละครับผมเดี๋ยวยางเข้าไปทางนี้กันแต่ที่พาเบิ้งทางขวาให้นะครับเนาะ ใหญ่ๆงามๆอ่างๆนี่แหละครับนี่ เอาผู้ใดมักแม่บอกใส่ใหญ่ๆกับมาเลือกเอา นะครับ ใหญ่งามเลยเด้อพี่น้อง นี่
สีจะแสบตาเลยครับสีแดง
แม่น มาเบิ้งตัวจริงเอาผู้ใดย่านบ่ใหญ่นะครับเนาะ แดงจนแสบตา อ่าเบอร์ที่สามครับผม เบอร์ที่สามตัวนี้เป็นงัวหัวโล้นนะครับ แล้วก็เป็นงัวทองนะครับเด้อตัวนี้ก็ใส่ใหญ่คือกัน
ตัวนี้สูงร้อยห้าสิบห้าบวกเลยครับ
อันนี้สูงร้อยห้าสิบห้าบวกได้เด้อครับพี่น้องครับ มันมันท้องจักเดือนท้องกับพอใด
ตัวนี้ท้องเจ็ดเดือนกว่าแล้วครับผมท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่งครับผม
เจ็ดเดือนกับ เค เอฟ สามหนึ่ง ตัวนี้ใส่ประมาณร้อยห้าสิบห้าได้เด้อครับพี่น้อง อ่ะ นี่เด้อท้องแรกมันบ่
ท้องแรกครับผมสาวท้องแรกครับผม
สาวท้องแรกโอ้ยพี่น้องเสียดายสีแดดมันบ่ออก
แดงคือเก่าเหรองัวแดง
เปิดเปิดเปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับผมเอาเลย
ตัวนี้สามหมื่นเจ็ดห้าร้อยนะครับเนาะสามสิบ
ท้องเจ็ดเดือนกว่าครับ
สามสิบเจ็ดห้าร้อยท้องเจ็ดเดือนเหรอเด้ครับ อ่ะ สามหมื่นเจ็ดห้าร้อย เอาตัวจริงใส่บักใหญ่ได้อเลยพี่น้องครับ นี่ เอาเสียให้เบื้องด้านขวาอีกนะครับเนาะ เอาเบื้องด้านหน้านะครับ ตัวใหญ่เลยเด้อพี่น้องครับตัวใหญ่ๆสามหมื่นเจ็ดห้าร้อยนะครับ อ่ะเล็บไม่มีปัญหาตำหนิไม่มี นะครับ นี่เด้ออ่ะเดี๋ยวสียางออกมาเบิ้งอ่ามุมไกลๆให้นะครับเนาะว่ามันโตใหญ่ส่ำใดนี่แหละ
ตัวนี้หมื่นกว่าบาทแล้วพ่อเนี่ยท้อง
โอ้เรามาเบิ้งง่วงบ่เด้อ
เอาปีกันพ่อก็ได้
นี่นะครับ นี่เด้อใหญ่ๆตาหาเบิ้งง่วงบ่ครับ เอออ่ะ
ครับเดี๋ยวคุณเมืองตา
มาหาเบิ้งเอานี่ตัวนี้หมื่นกว่าบาททักหลังนี่จังไปเบิ้งกัน
ท้องที่ออกลูกก็ได้ตัวนี้
ตัวต่อไปครับ
เอาอีนี่ท้องนี่ก็ได้นี่
เออเอางัวเล่ทองนี่แหละพี่น้อง
เอาอีเล่นี่ละอีบอกผิดพลาด
คลิปคลิปก่อนเราบอกราคาผิดนะพี่น้อง
เอาไว้นะครับคุณพี่ค่าผิดเขาก่อนเสร็จแล้ว
ตัวนี้ ก็ท้องจักเดือนแล้วก็
ท้องแปดเดือนแล้วนะครับ
แปดเดือนสิออกแล้ว
ครับสีออกแล้วครับ
หัวโล้นธรรมชาติเป็นเป็นงัวลูกที่ไหนครับ
งัวสาวท้องแรกครับผม
เท้าทองแรกสูงเท่าไหร่
สูงเก้าสิบประมาณเบียดร้อยสี่สิบครับ
ใส่ประมาณเกือบเกือบร้อยสี่สิบเบียดเบียดได้แหละครับตัวนี้ห้อยวีเปิดเท่าไหร่
หมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับผม
นี่หมื่นเก้าห้าร้อย
หมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
หมื่นเก้าได้พี่น้อง
ว่าพิษครับมือนี้ว่าพิษตัวนี้
บ่ผิด นี่คลิปก้อนฝ่าน้ำฝนซื่อๆนะครับ
ฝนตกแล้วเปล่า
เอางัวงัวหมื่นเก้าหางัวทองพี่น้องได้ตัวเล่งัวเล่แล้วก็ค่อนข้างที่จะสดดีเลยแหละครับผม มันถือว่าลูกกับตัวนั้นบ่นั่น
ใครออกลูกครับนมตึงแล้วครับ
เครื่อง เออเครื่องมันเริ่มบวมหน่อยไหมพี่น้อง นี่นะครับเด้อ อ่ะหมื่นเก้าห้าร้อยตำนี้บ่มีหยังดอกครับพี่น้องครับ อ่ะ ผู้ใดหางัวเล่อยู่ก็เอาหรือผู้ใดมีงบอยู่อยากได้หมื่นกว่าบาทที่เป็นงัวทองก็เอาตัวนี้ไปก็ได้นะครับเนาะ นี่ นี่นะครับพี่น้องครับเอา เลือกเอาเลือกเอาเด็ดเลยล่ะ นี่ นี่ มื้อนี้บ่ฝากปานใดก็เบิ่งรายละเอียดชัดๆนะครับ ตัวต่อไปครับ
เดี๋ยวเอาแม่ลูกคมนี่เหรอครับนี่
เออเอาแม่ลูกคมนี่คมนี่กับแม่ลูกใหญ่ขึ้นนะครับลูกงามพร้อม
ครับผม ลูกแดงดีโพดอย่าไปลูก
ลูก ลูกลูกตัวแม่เออย้ำมาอีกลูกย้ำเออลูกมาเฮี้ยงขางท่านนี่เออนี่เอาลูกตัวแม่จักเดือนแล้วครับนี่
ตัวนี้สิบ่ได้สี่ห้าเดือนอยู่ป่ะครับประมาณนี้แหละครับวางสี่ห้าเดือน
ลูกลูก ลูกของพ่อใด
ขันจำว่าผิด <laughs> ขันจำผิดก็ยังเมืองใบไม่ได้ครับว่ามันช็อกโกแลตเหรอคมนี่
แต่ว่ามีใบอยู่ว่าสั่นพี่น้อง
มีมีใบอยู่ครับมีใบมีหลอดอยู่ครับ <laughs> เป็นลูกแรกครับผม
เป็นลูกที่ไหนครับ แม่นี่สูงเท่าไหร่
สูงร้อยห้าสิบบวกอยู่นะครับ
อ่าร้อยห้าสิบบวกได้นะครับเป็นบทลูกแดงเข้มคู่นี่เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับผม
นี่คู่นี่สองหมื่นเจ็ดพี่น้องสองหมื่นเจ็ดแม่สดลูกสวยแล้วก็ได้ลูก
สาวทองแรกเลยครับ
ลูกอ่าค่อนข้างที่จะแดงเข้มเลยล่ะครับผม แดงเข้มนะครับเนาะแล้วก็บดจัดนะครับนี่สองหมื่นเจ็ดห้าร้อย แม่นี่ใส่ร้อยห้าสิบได้เด้อครับแม่เพิ่นพี่น้อง อ่ะ นี่ อ่ะเบื้องหน้าตาลูก ลูกนี่แดงแบบจึงครึ่งเลยนะครับบ่มีปานบ่มีด่างพร้อมหมดละ นี่ นี่นะครับ อ่ะเบื้อง หางเบื้องขาเออนั่นคุณ หางจนที่ฮอตเรียบน้อยพุ่นละครับ นี่เด้อ นี่นะครับ ปฏิภาเบื้องไอ้ทางนี้
ขึ้นลูกขึ้น
หัวมันหงนี่พี่น้องครับนี่จับได้ใบได้นะครับเนาะนี่ แต่ที่เบื้องข้างขวาของไอ้ ของแม่นี่เออข้างขวากับว่าปานบ่ด่างคือกันนะครับแม่บักใหญ่นะครับตัวจริงๆนี่พี่น้อง ตัวใหญ่ๆเลยนะครับเนาะ อึ๊บ อ่ะนี่แหละ เดี๋ยวถอยมาเบื้องมุมไกลๆน้ำ นะครับนี่ ตัวต่อไปครับ
เอานี่นะครับ
โอ้นี่โอเคแล้วครับ
ตัวนี้ยังมีด่างนี่
อันอันนี้ลูกลูกที่เด็ดลูกเทพเลยนะครับตัวตัวลูกเพิ่นนี่เดี๋ยวผมดันเขา
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคโอเคแล้วครับแม่เพิ่นเดี๋ยวเอาเฮี้ยงกันซื้อดอกเออนี่ ลูกตัวนี้ลูกที่เด็ด เอา ลูกตัวนี้ติดแฟนซีมาตรงข้อนิดหนึ่งนะครับพี่น้องเกิดจากแม่ไอ้ใหญ่ๆหนาที่เป็นขาวๆจักหน้อยนั่นแหละครับ ลูกพ่ออะไรครับนี่
ตัวนี้ลูกสติงเล่ครับผม
สติงเล่จักเดือนแล้วครับ
กะที่สี่เดือนได้ครับผมประมาณสี่เดือนนะครับผม
อ่ะ ลูกประมาณสี่เดือน
ตามใบแหละครับผมตามใบตามหลอดมีครับผม
อันนี้เขาบ่ท่านเกิดนะครับพี่น้อง
น่าจะเป็นโรคธรรมชาติบ่มีน้อยๆ
เนาะ น่า เขาติปินิดเดียวเอง นะครับนะครับพี่น้อง อ่ะเกิดจากแม่นี่เป็นลูกที่ใดก่อน
น่าจะเป็นลูกที่สองครับผม
น่าจะลูกที่สองแม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกครับผม
ใส่ประมาณร้อยสี่สิบห้าเด้อครับพี่น้องตัวลูกนี่ย่างงามเลยเด้อครับค่อนข้างที่จะหนังหนาเลยทีเดียวเป็นลูกโตแม่นะครับเงาหางก็ถือว่ากลมๆใหญ่ๆแม่แม่ท้องว่างเนาะ
ท้องว่างครับผม
ครับผมเดี๋ยวสิเบิ้งคู่นี้ครับคู่นี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เอาสองหมื่นเจ็ดห้าร้อยคือกันละครับ
คู่นี้สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยเด้อครับซ้ำกันนะครับพี่น้องครับกับคู่เมื่อกี้ พี่น้องมักคู่ใดมักโค้มใดนี่เลือกเอาเลยนะครับเนาะ อ่านี่นะครับ โอ้โหเฉียงเฉียงทั้งคู่นั่นแหละครับผม เออ นี่ เอาเบิ่งเอานะครับเห็นชัดไป นะครับ นี่เด้อเดี๋ยวสิยังออมให้เบิ่ง ตำหนิบ่มีอย่างเนาะครับเนาะ
ครับผมรับประกันตำหนิครับผม
ตำหนิไม่มีนะครับพี่น้อง นี่ นะครับ มากลับมาเอานะครับเนาะเดี๋ยวเอ่อก่อนที่จะปิดคลิปด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งตัวใหญ่ๆนี่ก่อน เออ
สินอนน้ำลูกซะบ่
อย่าเฝ้านอนลูกอย่าเฝ้านอน
เห็นลูกนอนจะพาลูก
เออยืนดีๆลูกนี่
อยู่นี่ลูกเห็นลูกนอนสินอนน้ำ
อ่างหนาใหญ่หนาหนาเด้อครับพี่น้องไอ้อ่างอ่างเด้อครับพี่น้องครับ
อ่างลึกมากเลยครับ
อ่างลึกๆเอออ่ะ
อยู่นี่ดีลูก
ยืนนี่โอเคอ่ะจอดกัน
อ่าเดี๋ยวลูกจอดลูก
เออนี่อยากให้เบิ่งความอ่างความลึกนะครับเนาะ
อ่างลึกมากเลยครับตัวนี้
นี่ ถ้าแยกตั้งแม่นี่ท้องนี่เท่าไหร่ครับ ตัวนั้นเปิดหมื่นเก้าเออ
ถ้าแม่นี่ท้อง เอาเอาเอาซ้ำกันแล้วครับสี่หมื่นห้าพันบาทครับผม
เออขนาดตั้งแม่ท้องสองแม่นี่สี่หมื่นห้าคือกัน
แม่ละสี่หมื่นห้าพันบาทครับผม
นี่นะครับเนาะ นี่แม่พี่น้องครับตัวนี้เต็มดีดีแล้วก็หูพร้อมดี หูทั้งแม่หูทั้งชุดเลยนะครับ นี่
ลูกลูกลูกอีลาเร็ว
เบิ่งเอา เสียดายเสียดายเดียดบ่ออกพี่น้องครับ แดง
แดงเป็นแดงนะครับแสบตาลูกลูกมึงหลังเพิ่นหุ่น
แดงจึงครึ่งเลยแหละ เออไปทางกันได้ครับปล่อยนอนรถเอ่ะ
ลูกลูก
โอเคครับพอพอ
ลูกลูกลูกเร็ว
บ่ต้องลุกก็ได้ดอกเอ่ะ
เอา
เออ
มึงดักเพิ่นหุ่น
นี่ แดงจึงครึ่ง อันนี้นำเสนอเลยได้อครับพี่น้องครับชุดนี้ ใหญ่ๆเอา
มันอ้างด่ากันนะ
เบิ่งชุดนี้โดนๆเบิ่งมุมไกลๆน้ำ นะครับ
มักแบบใดได้เหมือนครับผมเมียมักเดียวมักตัวใดก็ได้
นี่
เดี๋ยวสิเอามักสักสามก็ได้
เรียกเอาด้วยสามตัวนี่พี่น้องเอาเบิ่งชัดๆแบบนี้แหละพี่น้องครับ
เอามาสุดโตก็ให้คือเอา
ก็มื้อนี้ก็น่าจะมีให้เบิ่งประมาณนี้เนาะให้พี่เนาะ
ครับผมมีแค่นี้แหละครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ